สำหรับท่านที่มีพื้นที่บ้านหรือสวนไม่ใหญ่โตนัก และกำลังมองหาไม้พุ่มสูงที่ให้ดอกสีขาวสว่างกระจ่างตา นอกจากนี้ตัวดอกนั้นก็มีรายละเอียดให้เพ่งพินิจพิจารณา เป็นดอกไม้หรือเป็นไม้พุ่มที่ให้ดอกตลอดทั้งปี ที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เลี้ยงดูไม่ยุ่งยากแต่ประการใด เจ้าต้นที่ว่านี้ก็คือพุดกุหลาบ แล้วก็มีชื่อเรียกอีกหลายๆชื่อเลย คุณงามความดีอย่างที่ว่าไปโปรยไปในตอนต้น ถ้าหากท่านสนใจกำลังมองหาไม้พุ่มที่ให้ดอกตลอดทั้งปี มีสีขาวสว่างกระจ่างตาแบบนี้ ไปติดตามข้อมูลในการปลูกเลี้ยงกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับ มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าพุดกุหลาบ เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักเลยว่าตัวเขาเองมีถิ่นกำเนิดมาจากอินเดีย ซึ่งเมื่อพิจารณาสภาพภูมิอากาศในถิ่นที่อันเป็นถิ่นกำเนิดของเขาก็มีความใกล้เคียงกับสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นในบ้านเรา ซึ่งแน่นอนครับพอเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็จึงเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แทบจะไม่มีปัญหาในการดูแลแต่ประการใดเลย และด้วยความที่มีถิ่นกำเนิดในอินเดียนี้จึงทำให้ในชื่อสามัญก็จึงมีชื่อที่สะท้อนถึงความเป็นต้นไม้จากอินเดียด้วย หนึ่งในชื่อสามัญนั้นก็คือ East India Rosebay ซึ่งสะท้อนทั้งถิ่นที่มา และก็รวมไปถึงคุณลักษณะของดอกที่มีกลีบดอกซ้อน คล้ายๆหรือละม้ายกับดอกกุหลาบ สำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าพุดกุหลาบก็ค่อนข้างยาวสักนิด โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Tabernaemontana divaricata Flore Pleno ชื่อยาวเพราะว่ามีรายละเอียดพอสมควรเลย เริ่มตั้งแต่ชื่อสกุล Tabernaemontana นั้นก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันที่มีคุณูปการกับการค้นพบหรือจำแนกแยกแยะต้นไม้ในสกุลนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ divaricata เป็นชื่อที่เขียนในภาษาละตินซึ่งมีความหมายถึงการแผ่กว้างออกไป นั่นแสดงถึงตัวทรงพุ่มที่มีลักษณะการแผ่กว้างของทรงพุ่มออกไปทางด้านข้างนั่นเอง นอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ย่อย Flore Pleno ก็มีความหมายถึงดอกซ้อนหรือคุณลักษณะของสันฐานดอกที่มีลักษณะรูปทรงของกลีบดอกซ้อนคล้ายดอกกุหลาบอย่างที่ว่าไปในตอนต้นนะครับ หากท่านต้องการนำมาปลูกในบ้านเรือน เราต้องพิจารณาก่อนเลยว่าตัวเขาเองเป็นไม้พุ่มสูงได้นะครับ จากที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้สูงประมาณสักสองเมตรห้าสิบแต่แท้ที่จริงแล้วถ้าหากเราปล่อยเขายืนต้นไปก็จะมีความสูงในระดับที่เราเรียกว่าไม้พุ่มสูงได้เลย ก็ตั้งแต่ทั้งหนึ่งเมตรห้าสิบไปจนถึงสามเมตรหรือสามเมตรหน่อยๆได้สบายมากๆเลย ด้วยเหตุนี้ถ้าหากท่านจะปลูกไว้ในบ้านเรือน ก็ควรจะมีพื้นที่พอสมควรอย่างไรก็ตาม สามารถจะตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการ แต่ไม่แนะนำให้ตัดแต่งทรงพุ่มแบบเป็นเลขาคณิตเป็นพุ่มกลมนะครับ ซึ่งจะทำให้ทรงพุ่มไม่สวยงามเลย นอกจากนี้เราจะไม่ได้เห็นดอกที่ออกดอกมาตามปลายยอด แล้วก็ตามซอกกิ่งต่างๆ ได้โดยง่าย เพราะเราตัด พื้นที่ที่เขาจะทำการออกดอกออกไปนั่นเองสำหรับตัวต้นนั้นที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีลำต้นที่มีเปลือกสีน้ำตาลอมเทา ซึ่งจะออกไปทางสีสว่างสักนิดนะครับ แล้วก็อาจจะมีรอยปุ่มรอยนูนอยู่บริเวณตัวลำต้นด้วย อันนั้นเป็นเลนติเซลเป็นช่องเปิดของอากาศที่จะเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับตัวกิ่งอ่อนๆนั้นก็จะมีสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีสีน้ำตาลเทาๆแซมให้เราเห็นได้ชัด ใบที่เราเห็นนั้นเป็นใบเดี่ยว รูปหอกหรือเป็นรูปแกมขอบขนาน ซึ่งมีปลายใบเป็นติ่งแหลม แล้วก็โคนใบสอบเส้นใบชัดมากๆ ตัวขอบใบที่เราเห็นเป็นริ้วคลื่น เนื้อใบยกนูนขึ้นด้วยบางส่วน ลักษณะใบที่เป็นที่นี้ก็ทำให้ทรงพุ่มนั้นดูมีมิติเพิ่มมากขึ้น จากขอบใบที่ยกนูนนี้นั่นเอง นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือช่อดอกเป็นช่อดอกรวมแบบช่อกระจุก ซึ่งในหนึ่งช่อนั้นก็จะมีดอกย่อยประมาณสักสองหรือสามดอกในหนึ่งช่อออกมาบริเวณตามซอกกิ่งและก็ตามปลายยอดต่างๆ คุณงามความดีก็คือหนึ่งเลยออกดอกตลอดทั้งปี เป็นต้นไม้ที่โดยธรรมชาติแล้วออกดอกง่ายอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังไม่พอก็คือเจ้าดอกนี่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะทยอยบานออกมาให้เราเห็นในทุกๆวัน แล้วก็กลีบดอกซ้อนสวยงามเหมือนกุหลาบอย่างที่ว่า รวมไปถึงมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าในช่วงระยะเวลาที่มือเย็นถ่ายทำนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้าโมงเย็นกลิ่นหอมยังไม่เด่นชัดนะครับ จะเด่นชัด แล้วก็ทำให้เรารับรู้ถึงกลิ่นหอมได้ก็ต้องเป็นช่วงอากาศเย็นๆ แล้วต้องเข้ามาใกล้สักนิด ดอกซ้อนสวยก็จริง แต่ถ้าเมื่อเทียบกับกลิ่นหอมอ่อนๆ ไปเทียบกับพุดซ้อนก็จะอ่อนหรือหอมน้อยกว่ามากๆเลยครับ แต่มีดีที่เลี้ยงดูง่าย แล้วก็ออกดอกให้เห็นอย่างนี้เป็นประจำเลย อย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่ไม่ชื่นชอบในการเก็บกวาดใบไม้ แล้วก็ดอกที่ร่วงหล่นไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าจะทั้งทิ้งใบตามวิสัยเป็นไม้ไม่ผลัดใบก็จะมีการทยอยทิ้งใบแก่ออกมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็รวมไปถึงตัวดอกที่ร่วงหล่นในทุกๆวันด้วย ถ้าชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยอาจจะไม่แนะนำให้ปลูกนะครับสำหรับท่านที่ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะปลูกเจ้าพุดกุหลาบเราไปต่อครับ เรื่องแรกก็คือพยายามเลือกพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ แดดสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน แบบนี้ก็เหมาะเลยอย่างสถานที่มือที่มือเย็นถ่ายทำอยู่นี้นะครับ ได้รับแสงแดดเช้าประมาณสัก แปดโมงเป็นต้นไป แล้วก็ประมาณสักในช่วงเที่ยงหรือหลังเที่ยงเป็นต้นไปก็แสงแดดจะน้อยแล้ว แต่โชคดีว่าตอนนี้ยังมีร่องรอยของตะวันที่อ้อมใต้บ้าง ก็ยังคงได้แสงแดดอย่างพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ แน่นอนครับเมื่อได้รับแสงแดดดีก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตได้ดีด้วย เพราะว่ามีการสังเคราะห์แสงที่ดี เมื่อเราได้ทำเลในการปลูกแล้วนะครับ ว่าได้รับแสงแดดเต็มวันหรือ สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน ก็สามารถจะปลูกลงดินก็ได้ หรือปลูกลงในกระถางก็ได้ โดยวัสดุปลูกนะครับ ก็ขอให้มีคุณสมบัติก็คือร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดี แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุสูงๆ ด้วยเหตุนี้สามารถใช้ดินเดิมที่เราจะปลูกเข้าไปตรงนั้น ขุดหลุมขึ้นมาครับ แล้วก็ผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักอย่างละหนึ่งส่วนเข้าด้วยกันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย ถ้าในระยะแรกในหลุมปลูกนั้นก่อนที่เราจะนำเจ้าต้นพุดกุหลาบลงไป สามารถจะใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วย ก็จะดีมากๆเลย จะทำให้สนับสนุนการเจริญเติบโตในระยะแรกของเขาได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการดูแลอย่างเป็นประจำนะครับ การให้น้ำถ้าเป็นไปได้ขออย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ยกเว้นในช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศร้อนแห้งมากๆ แนะนำว่าสองครั้งต่อวันเป็นดีที่สุดเช้าหนึ่งครั้ง แล้วก็เย็นอีกหนึ่งครั้งจะทำให้เขา สดชื่นขึ้น และที่สำคัญก็คือผลิตดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
Okay.
สำหรับปุ๋ยก็ไม่ต้องเปลืองสตุ้งสตางค์ไปใช้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใด ใช้ปุ๋ยคอกเป็นดีที่สุด โรยลงไปที่บริเวณผิวดินนะครับ ถ้าเป็นไปได้จะพรวนให้เขาด้วยก็ไม่ว่ากัน โดยพรวนผิวหน้าดินเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซน ก็จะทำให้ตัวอินทรีย์วัตถุนั้นคลุกเคล้ากับตัวผิวดินได้ดี แล้วก็แน่นอนครับ จะทำให้ได้ธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม สนับสนุนการเจริญเติบโตเรื่องกิ่งก้านใบแล้วก็ดอกของเจ้าพุดกุหลาบได้ดีมากๆ แล้วก็รวมไปถึงทำให้โครงสร้างของดินดีด้วยนั่นเอง สำหรับเรื่องโรคและแมลงสิ่งที่ควรจะต้องกังวลเลยก็คือแมลงปากดูดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง มีโอกาสที่จะเข้าทำลายตามส่วนอ่อนๆของเขาได้นะครับ โดยโดยเฉพาะบริเวณหลังใบ ยอดอ่อนต่างๆ เหล่านี้ก็พยายามหมั่นคอยดูแลว่ามีการเข้าทำลายหรือเปล่า ถ้าเราเห็นร่องรอยใบหงิกๆ แล้วก็ยอดที่ไม่ค่อยเจริญเติบโตดีนัก เข้าไปดูนิดนึงครับ อาจจะเจอเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งได้ ถ้าปริมาณไม่มากก็พยายามเด็ดออก แต่ถ้ามีการระบาดแล้วแนะนำให้ใช้บูริน แล้วก็เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ ในช่วงระยะเวลาเย็นๆ ถ้าระบาดมากก็ทุก สาม วันถึง ห้า วัน แต่ถ้าไม่ได้ระบาดมากนักก็ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันฉีดสักครีหนึ่งก็จะดีเลยครับ นอกจากนี้แล้วแมลงปากกัดอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนอน แล้วก็ตั๊กแตน แนะนำว่าให้ท่านใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นลงไป ก็จะช่วยในเรื่องของการจัดการหนอนได้ แต่ถ้าเป็นตั๊กแตนก็แนะนำให้ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่น เช่นเคยครับ ต้องเป็นช่วงระยะเวลาเย็น แล้วโดยส่วนใหญ่เลยมือเย็นจะแนะนำเป็นชีวภัณฑ์ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่ใช่สารเคมี แล้วก็ไม่ทิ้งอันตรายเรื่องของสารเคมีไว้ในสวนของเรานะครับ เลือกใช้ได้อย่างไว้วางใจ แล้วก็สามารถจะจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่ ไม่ต้องซื้อกับมือเย็นนะครับ ติดต่อกับแอปพลายเคม
Okay.
นอกจากนี้แล้วเรื่องการดูแลรักษาก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง ทำอยู่สองแบบก็คือ หนึ่ง ในการควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงด้วยก็สามารถจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งให้ต่ำกว่าแนวที่เราต้องการในการตัดแต่งกิ่งนี้เป็นผลดีด้วยนะครับก็จะทำให้เกิดการแตกยอดใหม่ออกไปด้านข้างทำให้พุ่มแน่นขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ดอกเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วการตัดแต่งกิ่งในกรณีที่เกิดโรคและแมลงต่างๆที่เข้าทำลายเราก็ตัดส่วนนั้นทิ้งนะครับก็จะทำให้ ลดโอกาสในการระบาด ทำให้ต้นพุดกุหลาบอยู่กับเราไปได้นานเลยสำหรับเจ้าพุดกุหลาบนะครับหลายๆท่านที่ปลูกเลี้ยงอยู่แล้วก็จะรู้ดีเลยครับว่าเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายและที่สำคัญก็คือให้ดอกสวยมากๆอย่าลืมว่าในการเลือกพื้นที่ต้องมีแสงแดดนะครับถึงจะเลี้ยงง่ายอย่างที่มือเย็นว่าแล้วก็จะให้ดอกที่มีสีสันสวยงาม ดอกซ้อนสวยถูกใจคนที่ชอบดอกไม้สีสะอาดมากๆเลยเลี้ยงง่ายครับยืนยันหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศในสวนของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปไลน์เคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในระบบนิเวศของสวนให้เป็นอันตรายต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับเลือกใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยสามารถจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่แล้วก็ไม่ทิ้งสารเคมีไว้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้กับทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของแอปพลายเคมประเทศไทยและนอกจากนี้ก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับแอปพลายเคมได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์แล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปไลน์เคมประเทศไทยและก็พุดกุหลาบขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ